การใส่คอนแทคเลนส์นะครับ เอาคอนแทคเลนส์วางบนปลายนิ้วชี้ แล้วดูให้ส่วนปลายนี่งุ้มเข้าหาเป็นรูปถ้วย แสดงว่าไม่กลับด้าน ใช้ นิ้วกลางอีกด้านหนึ่งถ่างตาบนขึ้น แล้วก็นิ้วกลางด้านที่ถือคอนแทคเลนส์ ถ่างตาล่าง แล้วก็ก็วางคอนแทคเลนส์นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หลับตา โอเค สวยไหมครับ ทีนี้การถอดนะครับ ถ่างเหมือนเดิมนะ แล้วก็หยิบออกมาเลย ปึ๊บ นี่ออกมาแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ล้าง ล้าง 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 เสร็จแล้วก็แช่กับมันในตลับใส่น้ำยา แช่ไว้ในตลับแช่ เสร็จ